ไม่ว่าฝ่ายไหนสีไหนที่มาชมตรงนี้มาให้กำลังใจนักกีฬาทั้งคู่ขอบคุณมากครับแล้วก็เมื่อสักครู่นาย นายเกียรตินะครับ ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้บนเวทีเนี่ยลงมาเขามีน้ำใจนักกีฬามาก เขาลงมาจับมือผมแล้วว่าวันนี้นายชนะเพราะว่าผมแบกน้ำหนักเขายี่สิบหกกิโล เขาบอกว่าผมชนะซึ่งจริงแล้ว เราสองคนชนะทั้งคู่ เราไม่ได้ไปต่อยกันข้างถนน ไม่ได้ไปต่อยกันบนรถเมล์ ไม่ได้ทำให้คนไม่รู้อีหนุ่ยเหน่ต้องโดนลูกหลงไปด้วย ตัดสินกันแบบลูกผู้ชายในที่แจ้ง อยู่บนเวทีมีกติกา มีกรรมการที่เป็นกลางผมว่าเนี่ยคือความสวยงามของความแตกต่างนะครับ ไม่ต้องรอบกองแต่รอบกันกันวิธีนี้แมนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าไม่ได้ชนะเขาเลยเพราะว่าเราหนักกว่าเขา น้ำหนักผมหนักกว่าเขายี่สิบกว่าโล ผมเป็นเขาผมก็ไม่ต่อยหรอกคนหนักกว่ายี่สิบกว่าโล สู้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ชนะเขาเลยผมชนะที่ว่าตัวเราใหญ่กว่า น้ำหนักเราเยอะกว่าเขาเยอะ ถ้าผมหนักเท่าเขาก็คงจะสู้เขาไม่ได้ แค่นี้ครับ
อ่า นักมวยคู่นี้นะครับที่อื่นที่อื่นต่อยจะได้ค่าตัวนะครับแต่ในเกียเนี่ยเสียค่าตัวสองพันนะฮะเข้ากองทุนตบมือเลยครับ นะครับ